กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยละกันครับ คลิปนี้ไม่มีเครื่องเสียงมาฝากนะ เรากำลังเดินทางไปจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผมอำเภอเขาค้อครับ ก็เป็นครั้งแรกนะที่จะได้ไปเยือนนะครับ ไม่เคยมาเลยพี่น้อง ได้ชมได้ดูทางสื่อออนไลน์ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนๆเขาโพสต์ลงกันนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับ พาครอบครัวไปพักผ่อนนะครับ มาก็นี่แหละครับพี่น้องบุรีรัมย์บ้านผมไม่มีนะแบบนี้นะครับคดเคี้ยวขึ้นเขาลงเขา โอ้นะฮะสวยงามเลยครับธรรมชาติรอบข้างทางนี่ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะครับ ถือว่าครั้งแรกละกันที่มาเยือนจังหวัดเพชรบูรณ์ พี่น้องทางเขาค้อสวัสดีด้วยละกันครับผมนะฮะก็นี่เลยครับผมเส้นทางก็ขึ้นเขาลงห้วยครับพี่น้องนะขึ้นบ้างลงบ้างนะครับ ก็มากันเรื่อยๆนะครับจับ GPS มาเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปชมว่าลูกๆเขาอยากไปที่ไหนกันบ้าง อันนี้ผมให้เขาเป็นคนหาสถานที่เองเลยนะครับ ก็แต่เขาบอกว่าสถานที่เที่ยวเยอะมากนะครับผมแล้วก็เป็นภูเขาต้นไม้นะครับ บรรยากาศดีด้วยนะครับ ผมก็มาในช่วงกลางเดือนมกรานะครับ อากาศก็เริ่มที่จะไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับ ผมรถราก็ถือว่าเคลื่อนที่ได้สบายนะครับ ผมนี่นะฮะถือว่าสวยงามเลยนะ ขับรถมานี่ก็ถือว่าประทับใจแล้วนะครับ เขตบุรีรัมย์บ้านผมนี่ไม่มีแบบนี้นะครับ ผมก็สองข้างทางต้นไม้ในส่วนของภูเขานะครับ แล้วก็เส้นทางสัญจรก็โอเคเลยนะครับไปพี่น้องครั้งแรกของพวกเราไปที่เขาค้อเพชรบูรณ์จะเจออะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปเจอกันครับผมนะครับ สถานที่ตรงไหนกันบ้างนะครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมสถานที่แรกนะครับ ก็ลูกสาวนะครับ เขาเป็นคนจัดการทุกอย่างนะครับ เรามีหน้าที่ขับรถให้อย่างเดียวนะครับสวนแบล็คเบอรี่ครับพี่น้องนี่ขมเอาตะลุยเลยนะครับผมลักษณะก็เหมือน คล้ายๆลูกหม่อนบ้านเราไหม ไม่เคยเห็นอ่ะบุรีรัมย์บ้านผมไม่มีนะครับผม นะครับโอ้นี่พี่น้อง เต็มเลยนะครับก็ ถือว่า2 ปีนะไม่ได้พาลูกมาเที่ยวเลยครับผมปีนี้ก็ เสร็จธุระเรื่อง เครื่องเสียงด้วยแล้วก็ งานหนังนะครับก็ พาเขามาเที่ยวนะครับก็คือไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาอยากไปตรงไหนก็ ให้เขา search หาเอาเองนะครับ อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับเขาค้อนะครับ ไม่รู้ว่า สถานีต่อไปเขาอยากไปตรงไหนนะก็ พิมพ์ Google ขับอย่างเดียวครับพี่น้องนะครับ แต่นี่เลยครับผมที่เขาอยากมานะครับ พี่น้องแดงสุกดำเต็มไปหมดแดงนี่อยากกินนะ <laughs> เปรี้ยวจนแบบโอ้โหนะฮะแต่ถ้าลูกดำๆนี่หวานนะพี่น้องนะครับ บุรีรัมย์บ้านผมไม่เคยมีนะ นะฮะเขมรบ้านผมก็แต่สะเดิมสะคอสะตุ่มสะคอ <laughs> เขมรบ้านผมนี่มองแวบเดียวนึกว่าตุ่มสะคอนะไม่ใช่นะอันนี้เขาเรียกลูกแบล็คเบอร์รี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบุฟเฟ่นะครับ100 บาทนะครับกินไม่อั้นนะครับผมนี่นะฮะ เอาก็ สถานีแรกครับผม วันนี้ประจำวันที่19นะครับมกราปี68นะครับก็ ขึ้นเขาลงห้วยคดเคี้ยวนะครับผม <laughs> ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นแหละนะครับผมก็ได้บรรยากาศดีนะครับ นี่พี่น้อง แบล็คเบอร์รี่ เพิ่งเคยเห็นครับครั้งแรกเหมือนกัน นะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ได้มีโอกาสมาจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับสวัสดีพี่น้อง หรือว่าท่านใดที่รับชมช่องนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยละกันครับผมนะครับเอา ขอบคุณด้วยละกันครับผม นะฮะ สถานที่ดีๆ พากันมาเที่ยวได้เด้อนะครับบุรีรัมย์บ้านผมไม่มีนะครับมาเพชรบูรณ์นี่ ภูเขาเพียบเลยนะครับ บ้านผมนี่มีแต่เขากระโดง แล้วก็เขาพนมรุ้งนะครับ นี่นะ ครั้งแรกนะครับที่เคยเห็น ที่บ้านเคยกินแต่ลูกหม่อนไม่เคยกินแบบนี้ นะครับ อีกหนึ่งสถานที่แล้วกันครับผมพิมพ์มาเลยครับสวนแบล็คเบอร์รี่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอันนี้ลูกสาวเป็นคนพิมพ์มานะ เราก็มีหน้าที่ขับรถมาอย่างเดียวมา ให้ชมกันก่อนนะครับเดี๋ยวสถานีต่อไปจะไปตรงไหนก็ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับผม อ่ะนู่นมาแล้ว เด็ดกินให้หมดนะ นะฮะ ถ้าว่าเองกินไม่หมดเองออกไปกินข้างนอกนี่เจออีกนะขีดละ60 บาทอีกนะ เด็ดแค่พอกินหรือว่าจะเอากลับบ้านด้วย กินให้อิ่ม อร่อยไหม อยากกินอะไร
อยากกินสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อยู่ไหน
ก็ผ่านมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยไป เอาอิ่มยัง
แม่เก็บ
ทำไมไม่เห็นกิน
หนูกินแล้ว
กินแล้วเหรอ
ใช่
เด็ดกลับบ้านด้วยเหรอ เด็ดกลับบ้านขีดละ60นะ นี่พี่น้อง อู้เต็มเลยครับ สุดยอดเลย อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวสถานีต่อไปจะไปที่ไหน ก็เดี๋ยวพาชมครับพามาชมสถานที่สวยงามอีกหนึ่งที่ครับ กังหันลมเขาค้อ เพชรบูรณ์เหมือนเดิมครับผม บรรยากาศอยู่ในสวนดอกไม้นะครับ ค่าเข้า20 บาทครับพี่น้องนี่ โอ้นี่ครับผม ดอกไม้ครับเพียบเลย สวยงาม นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบสไตล์ธรรมชาตินะครับ location ถ่ายรูปสวยๆนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับสูงนะครับนี่ นู่นเลยครับผมวิวฝั่งโน้นก็ เป็นภูเขาเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็สถานที่จอดรถนะครับ ปรับปรุงพื้นที่น่าจะประมาณ30 บาทนะค่าจอดรถนะครับ ดอกไม้ครับผม ไม่รู้ดอกอะไรนะเยอะมาก นี่นะครับสวยด้วยนะครับ โอ้นี่ครับผม บรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณจะ5 โมงแล้วนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ชมแล้วกันครับผมสำหรับพี่น้องทุกๆท่านที่ หาเวลาพักผ่อนนะครับชื่นชอบสไตล์ธรรมชาติดอกไม้ มากันได้นะครับอยู่ในช่วงมกราคมนะครับ อีกหนึ่งสถานที่นะ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ปักหมุดกันมาครับผม กังหันลมเขาค้อครับผมมาเลยพี่น้อง ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเยอะหรอกครับผมเตรียมแต่เงินน้ำมันรถพอเช็ครถให้ดีมาเลย นะครับผมหิวตอนไหนจอดกินตอนนั้นเลย นะครับนี่สวยงาม บรรยากาศครับผม นี่เป็นไง เอามาฝากครับผมลูกสาวครับ สวยเลยครับผมบรรยากาศดีมากครับ ฝั่งนู้นมีชิงช้าด้วยพี่น้อง ไปดูชิงช้าฝั่งนู้นไหม นี่ครับ โอ้นี่ครับผม บรรยากาศสวยงาม นะครับที่พักเยอะครับ มีทุกจุดนะครับ ขับขึ้นมา มีที่พักให้เกือบทุกจุดนะครับ ไปเดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่านะครับ บรรยากาศอย่างนี้ชื่นใจครับผมได้เห็นแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับก็จะมีการมาถ่ายรูปกัน นู้นลูกสาวผมไปนู่นแล้ว นะฮะสวยงาม ไปชมกันได้เด้อพี่น้องเด้อผ่านไปผ่านมาอู้กุหลาบใหญ่มากครับผม นี่ครับผ่านลมนะครับ สวยมาก สวยสวยสวยพี่น้อง หามาพากันพักผ่อนเอานะครับ แจ่มแจ๋วเลย ทีเดียว นี่นะครับ อ๋อมา เหนื่อยมาทั้งปีครับผม พักผ่อนกันบ้างนะครับ หาเวลาพักกับครอบครัว หาทานอะไรอร่อยๆนะครับหาสถานที่ชาร์จแบต เตรียมลุยงาน กันต่อนะครับ สวยไหมพี่น้อง สวยเนาะ ดอกอะไรไม่รู้อะ นี่ครับผม ไปเล่นชิงช้าไหมแม่ เขา ไปเล่นชิงช้าไหม นี่ฮะนู่นฝั่งนู้นมีชิงช้าด้วยนะไป ให้พี่น้องไปนะครับ นี่ครับผมสวยเลย เจอกันอีกที่หนึ่งครับเป็นสวนสตรอเบอรี่ครับผมอันนี้ก็ลูกสาวอยากลงเด็ดนะครับก็ ข้างทางครับพี่น้องนะฮะ จริงๆที่เที่ยวเยอะนะบางที่ผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับก็เจอตรงไหนก็โจทย์นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าโอเคมากครับพี่น้อง ขึ้นเขาตลอดเลยครับขึ้นลงขึ้นลงเลยนะครับได้เยอะไหม ไหน ไหนเอามาดูสิ <laughs> มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยครับพี่น้องนะ นู่นครับ นั่นก็ได้เต็มตะกร้าเลยนะครับ ไม่ใช่หมดเป็นพันบ่ <laughs> เด็ดของเขาเยอะแท้ นี่ครับสามารถเด็ดเองได้เลยนะครับสดๆจากไร่เลยครับพี่น้องนะครับใครที่ ชื่นชอบนะครับสตรอเบอรี่ลูกหลานนะครับพามาเที่ยวมาชมกัน มากันได้ครับพี่น้อง อีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนนะครับผมทำงานมาทั้งปี หาเวลาพักกันบ้างเด้อ นะครับผมเพชรบูรณ์อีกหนึ่งจังหวัดนะครับผม รู้สึกว่า ประทับใจนะเพราะว่า พื้นที่มีแต่เขาเลยนะครับก็ ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะนะไม่ว่าจะเป็นวัดวานะครับไม่ได้ไปครับพี่น้องมีเวลาแค่2 วันเองก็ เน้นให้ลูกสาวนะครับเป็นคน อยากไปนะครับส่วนมากเขาก็จะชอบแบบนี้แหละนะครับไปที่ดอกไม้ไปที่ ของกินส่วนมากก็ไม่ได้หานะ หิวตอนไหนก็โจทย์เอาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสวนสตรอเบอรี่นะครับข้างทาง มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยครับพี่น้องสามารถเด็ดกินได้เลยนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องนะครับที่พักกันนู้นนะครับตามดงตามโดมนะครับไม่แพงด้วยนะครับผม นะครับสถานที่อาหารการกินก็ราคาทั่วไปเลยนะไม่ได้แพงเลยนะครับผม ราคาก็อาหารตามสั่งมีตลาดนงตลาดนัดเหมือนบ้านเราเลยครับพี่น้องสามารถจอดซื้อนะครับ เราจะซื้อกินตามเพิงพัก หรือจะซื้อกินตามรีสอร์ทตามโฮมสเตย์นะครับหมูกระทะอย่างเงี้ยมีให้เลือกเยอะหรือว่าจะเป็นเราจะซื้อมาจากในตัวเมืองเซเว่นหรือว่าจะเป็นตลาดนัดก็ได้หมดนะครับนะฮะอันนี้ก็อีกหนึ่งสถานที่นะครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ที่ว่าได้มาเยือนจังหวัดเพชรบูรณ์ สวัสดีพี่น้องเครื่องเสียงทางเพชรบูรณ์ด้วยละกันนะครับผมมีโอกาสคงได้มาเยี่ยมเยือนกันอีกนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณด้วยละกันทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมยังไงก็ฝากด้วยเด้อนะครับ อย่าบ้าแต่งานเด้อพี่น้องเด้อพากันหาเวลาว่างนะครับ ผมชาร์จแบตให้ตัวเองบ้างนะครับ ให้เวลาครอบครัวบ้างนะครับ ปีละครั้งสองครั้งก็แล้วแต่โอกาสของแต่ละท่าน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยละกันครับ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่าน คลิปนี้ไปแล้วครับ